Gold spot กลับมาบวกหลังเศรษฐกิจสหรัฐยังแย่ แต่ในภาพทางเทคนิคดูไม่ปลอดภัยยกเว้นจะผ่านแนว 2,361 ดอลลาร์จึงจะดูดีขึ้น สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้อังคารที่ 4 มิถุนายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับเมื่อวานนี้ราคา gold spot กลับมาปิดตลาดแดนบวกได้นะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแลดูยังไม่ดีเลยนะครับแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามเนื้อหากันนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC Gold จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดและบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัดเรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยกันก่อนนะครับวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันเพิ่มขึ้นมา100บาทก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลง50บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ณ เวลา 10.30 น.อยู่ที่ 40,650 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 40,550 บาทขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 41,450 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 39,825 บาท 32 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 36.61 บาทต่อดอลลาร์นะครับโดย SCD Gold มองว่าราคาทองคำไทยยังโดนปัจจัยกดดันจากการปรับตัวแข็งค่าของเงินบาทนะครับเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์หลังสหรัฐประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่กว่าที่คาดนะครับทำให้ภาพรวมในช่วงนี้ยังมองสัญญาณบวกรอการเด้ง rebound ของเงินบาทนะครับซึ่งทำให้ราคาทองคำไทยดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 40,800 ถึง 41,000 บาทตามลำดับนะครับแต่ในทางเทคนิคตอนนี้ราคาทองคำไทยยังอยู่ในหมวดพักฐานนะครับราคาวิ่งในกรอบ 40,200 ถึง 41,000 บาทอย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้ต้องติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐทั้งสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็คาดว่าทองคำไทยจะเริ่มกลับมาผันผวนหนักอีกครั้งหนึ่งโดย SCD Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ 40,700 และก็ 41,000 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 40,400 แล้วก็ 40,250 บาทไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับก็พลิกกลับมาปิดตลาดแดนบวกได้24ดอลลาร์นะครับราคาขึ้นมาแตะจุดสูงสุดที่ 2,354 ดอลลาร์หลังภาพทางเทคนิคเกิดสัญญาณ bullish divergence ใน time frame 1 แล้วก็ 4 ชั่วโมงนะครับหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตย่อตัวสู่ระดับ 48.7 นะครับต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็ต่ำสุดในรอบ 3 เดือนจึงไปเพิ่มความหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยทำให้ดอลลาร์และก็ bond yield สหรัฐอายุ 10 ปีปรับตัวลงต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อราคา gold spot ไม่ผ่านจุดสูงสุดสัปดาห์ก่อนหน้าที่ระดับ 2,364 ดอลลาร์ดังนั้นการปรับขึ้นเมื่อวันนี้จึงเป็นเพียงแค่การ rebound ระยะสั้นนะครับแต่หากผ่านแนว 2,364 ดอลลาร์ได้แนวโน้มก็จะเป็นบวกมากขึ้นนะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสเตรเลียมองว่าราคา gold spot ยังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันยังทำรูปแบบปรับฐานราคาลงนะครับสถานะ sell ยังคงได้เปรียบตลาดมีโอกาสลุ้นในสัปดาห์นี้ที่ราคาจะย่อลงให้เข้าซื้อในโซนแนวรับ 2,320 ถึง 2,280 ดอลลาร์ซึ่งเป็น low เก่าแล้วก็เป็นเขตที่ RSI อาจจะทำจุดขายมากในโซนดังกล่าวนะครับกลยุทธ์รอซื้อในโซนแนวรับใหญ่นะครับสำหรับมุมมองขาขึ้นอาจต้องรอให้กราฟแท่งเทียนเบรกแนวต้านที่ 2,365 ถึง 2,370 ดอลลาร์ขึ้นไปให้ได้ก่อน โดยอาซิลิให้แนวรับที่ 2,337 แล้วก็ 2,320 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,355 แล้วก็ 2,365 ดอลลาร์ขณะที่ Shining Gold มองว่าราคา gold spot พยายามทำ Technical Rebound เมื่อเข้าใกล้แนวฐาน 2,300 แล้วก็ 2,280 ดอลลาร์ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่หาก rebound แล้วไม่สามารถกลับขึ้นมาทะลุจุดเปลี่ยนสำคัญซึ่งเป็นฐานครึ่งระยะของความเป็น double bottom ได้นะครับการกลับลงมาทดสอบฐาน bottom อีกครั้งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากขึ้นนะครับกลยุทธ์การลงทุน Shining Gold แนะนำว่าให้ Open Short บางส่วนที่ 2,356 แล้วก็ 2,362-65 ดอลลาร์นะครับเคร่งครัด stop loss ที่ 2,370 ดอลลาร์มีแนวรับที่ 2,343 2,336 แล้วก็ 2,324 ดอลลาร์ด้าน YLG มองว่าหลังจากที่ราคา gold spot ดีดขึ้นยังมีแรงเทขายทำกำไรสลับเข้ามานะครับหากราคา gold spot ไม่สามารถเคลื่อนไหวเหนือแนวต้านโซน 2,355 ถึง 2,364 ดอลลาร์ได้จะทำให้ระยะสั้นมีแนวโน้มราคากดดันสู่แนวรับบริเวณ 2,321 ถึง 2,300 ดอลลาร์ YLG แนะนำเปิดสถานะขายหากราคาไม่ผ่านโซน 2,355 ถึง 2,364 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากผ่านระดับ 2,364 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับสำหรับการปิดทำกำไรพิจารณาดูบริเวณ 2,321 ถึง 2,300 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ฮัวซิงเฮงมองว่าแม้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาจะมีแรงขายต่อเนื่องจนถึงเช้าวันจันทร์นะครับก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างแข็งแกร่งนะครับซึ่งราคาทองคำยังยืนเหนือเส้น SMA 50 ได้นะครับประกอบกับสัญญาณเทคนิคของราคา gold spot ใน time frame 120 ถึง 204 MT บ่งชี้การปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะครับคาดว่าราคา gold spot จะมีโอกาสปรับขึ้นสู่ 2,360 ถึง 2,365 ดอลลาร์ได้ฮัวซิงเฮงแนะนำเข้าซื้อบริเวณ 2,330 ถึง 2,335 ดอลลาร์มีจุดตัดขาดทุนที่ 2,320 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรบริเวณ 2,360 ถึง 2,365 ดอลลาร์คืนนี้มีประเด็นที่สำคัญติดตามคือตัวเลขการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงานเดือนเมษายนนะครับตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ 8.37% นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการประกาศตัวเลขการจ้างงานแล้วนะครับก็จะมีเรื่อยไปตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วันศุกร์นะครับการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนนี้เองเขามองว่าอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้เหมือนกันต้องรอดูว่าการลงพักฐานจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับและช่วงนี้ก็คือข้อมูลที่โกลาอยู่มาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองในเมืองไทยเพิ่มเติมนะครับมาดูมุมมองลึกๆในเชิงเทคนิคกันว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไรในระยะสั้นนะครับในช่วงนี้ก็ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่โกลานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการผู้สนับสนุนโกลามาอย่างต่อเนื่องนะครับมีผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนประกันทองคำแท่งทองรูปพรรณทองออมนะครับมีหลากหลายทีเดียวไปใช้บริการกันได้นะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ